ครับสวัสดีครับวันนี้ร้าน CK Calvin 008 จะมารีวิว กางเกง ที่ซื้อมาจากร้านดังนะครับ แล้วก็เทียบกับของร้านนะครับ อย่างตัวด้านฝานี้ก็ซื้อมาจากร้านดัง ที่มีผู้คนรีวิวว่าของดีมากมายนะครับ แต่นี่อันนี้คือร้านผมจากร้าน CK Calvin 008 นะครับ ดูรอบรูปทรงรูป หน้าปกก็ผิดกันแล้วนะครับของผมด้านข้าง ก็จะมีสติกเกอร์ หรือว่าบาร์โค้ดนะครับ แต่ถ้าไซส์ S ก็จะเป็นสีนี้ ถ้าไซส์ M ก็จะเป็น สีเหลือง ถ้าไซส์ L ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แต่ตัวนี้แต่แพ็คนี้ไม่มีนะครับ ของผมมาแบบเต็มแพ็คมาเลย อันนี้จะ หลวมๆหน่อยหลวมๆหน่อย ทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็ ติ๊กว่าโค้ดอะไรไอ้ไซส์อะไรนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะไม่ติ๊ก ตัวหนังสือก็ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ ของผมก็ Cotton Made in Kenya นะครับ ส่วนของเขาก็ cotton 95% เหมือนกัน Made in อะไรว่าอ่านไม่ออกตัด
หนูก็อ่านไม่ออก
ครับ แล้วก็ด้านบน ก็ ของเขานะครับ อันนี้ของเขา ส่วนอันนี้ของผมก็ จะมีสติกเกอร์อยู่แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ